CEO ของบริษัทค่ะก็โทรมาหาเมย์ค่ะ เข้ามาเจอได้ไหม เข้ามาคุยได้ไหม เพราะว่าเขาอยากรู้จักเมย์มากขึ้นนะคะ อยากสัมภาษณ์เพิ่มเติม CEO ยื่นปากกาให้เมย์มา แล้ว CEO ก็บอกเมย์ว่าอ่ะ ไหนลองขายปากกาให้ฉันซิว่าเธอมี skill การขายปากกายังไง แบบเหมือนประมาณว่าเขาอยากรู้ว่าเรามี skill ด้านงานเซลล์ยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีบริษัทอีกบริษัทหนึ่งค่ะ ทั้ง 3 บริษัทอะคือติดต่อกลับมาหาเมย์หมดเลยทุกคน เขาก็ส่งอีเมลมา offer งานให้เมย์เข้าไปคุยเรื่องรายละเอียดเหมือนกันเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่องของ Mary Infinity Channel ค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะมารีวิวการสัมภาษณ์งาน Ep.2 นะคะ ซึ่ง EP แรกนะคะเมย์ได้พูดไปในวิดีโอที่ผ่านมาเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หลังจากที่เมย์ไปสัมภาษณ์งาน Real Estate ในบริษัทหนึ่งเนาะที่เมย์ได้รีวิวที่ผ่านมานะคะ ก็คือหลังจากที่ฝ่ายบุคคลนะคะเขาสัมภาษณ์เมย์เสร็จเนาะ ตอนแรกเมย์ก็คิดว่าฝ่ายบุคคลเขาสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็คงจะหมดแค่นั้นนะคะ แต่ว่าทุกคนหลังจากนั้น 2 วันนะคะ CEO ของบริษัทค่ะก็โทรมาหาเมย์ค่ะ เข้ามาเจอได้ไหม เข้ามาคุยได้ไหม เพราะว่าเขาอยากรู้จักเมย์มากขึ้นนะคะ อยากสัมภาษณ์เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้เนาะ เมย์ก็ได้คุยกับเจสันว่าเฮ้ยเขาจะจ้างเมย์หรือเปล่าวะเมย์ตกใจมาก เพราะว่า CEO อ่ะของบริษัทโทรมาเลยนะ เพราะปกติเวลาไปสัมภาษณ์ใช่ไหม ถ้าสมมติไม่ผ่านเนี้ยเขาจะไม่ติดต่อเรากลับเนาะ แต่ถ้าผ่านเหมือนเขาติดต่อเรากลับแหละ แต่ว่ามันไม่ถึงขั้นแบบ CEO ไงทุกคน แต่ว่าครั้งนี้นะคะ CEO อ่ะโทรมาหาเลย แล้วก็โทรมาถามว่าว่างวันไหน เข้าไปพบได้ไหม เขาอยากรู้เกี่ยวกับตัวเมย์มากกว่านี้นะคะ แล้วก็เมย์ก็ได้ไปพบ CEO เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะทุกคน ครั้งนี้นะคะ CEO ก็สัมภาษณ์เมย์เหมือนกันทุกคน CEO ก็สัมภาษณ์ว่าทำไมถึงอยากมาทำงาน Real Estate ซึ่งเมย์ก็เคยตอบไปในสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วแล้วเนาะ แล้วก็อันต่อมานะคะ CEO ก็ให้ปากกาเมย์มาด้ามหนึ่งค่ะทุกคน เนี่ยเมย์ไปเอาปากกามาแล้วนะคะ CEO ยื่นปากกาให้เมย์มา แล้ว CEO ก็บอกเมย์ว่าอ่ะ ไหนลองขายปากกาให้ฉันซิว่าเธอมี skill การขายปากกายังไง แบบเหมือนประมาณว่าเขาอยากรู้ว่าเรามี skill ด้านงานเซลล์ยังไงนะคะ หลังจากที่เมย์ได้ปากกาเนาะ เมย์ก็เงียบแป๊บนึงคิดแป๊บนึงก่อนว่าต้องทำอะไรก่อนเนาะ แล้วก็เมย์ก็เริ่มจากการว่าก็ถาม CEO กลับนะคะ เมย์อยากทราบว่าลูกค้ากำลังมองหาปากกาประเภทไหนอยู่ เมย์จะได้เลือกปากกาที่ลูกค้าต้องการให้ถูก เหมือนอธิบายให้เหมาะกับลูกค้าได้ถูกนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็บอกว่าลูกค้าอยากได้ปากกาที่จะเอาไปเซ็นเอกสารนะคะ ซึ่งปากกาของ CEO ที่เอาให้เมย์คือมันไม่ใช่ปากกาธรรมดานี้นะทุกคน เป็นปากกาสีเงินหมดเลยนะคะ เล็กๆ ยาวนิดนึงเนาะ สวยมากเป็นสีเงินนะคะ เมย์ก็เลยบอก CEO ว่าปากกานี้นะคะเป็นสีเงิน ซึ่งมันจะเหมาะกับคนที่ ต้องการปากกาที่แบบ professional ที่เวลาเราอะพกไปไหน เวลาเราเอาปากกาขึ้นมาเซ็นอะมันจะดู professional แล้วก็ปากกานี้ไม่ได้แค่ดูดีอย่างเดียว แต่ว่าปากกานี้คือเวลาคุณลูกค้าทำตกใช่ไหมคะ ปกติอะนี่เวลาตกอย่างเงี้ยตรงข้างหน้ามันจะเขียนไม่ได้แล้วใช่ไหม แต่ว่าเมย์บอกลูกค้าที่เป็น CEO ว่าอันเนี้ยถ้าลูกค้าทำตกถึงแม้ตรงเนี้ยมันจะทิ่มลงพื้นก่อน แต่ลูกค้าก็สามารถเอามาแล้วก็สามารถเขียนได้ตามปกติเลย ซึ่งมันจะไม่เสียเลยนะคะ แล้วก็ปากกาข้างหน้านี้นะคะ เวลาเราเขียนคือมันจะลื่นไหลมาก มันจะไม่ฝืดนะคะ มันจะดีมากต่อการใช้เซ็นเอกสารต่างๆเนาะดีนะคะที่วันนั้นอะเมย์ได้เอาสมุดโน้ตของเมย์ไปด้วยเนาะเมย์ก็เลยยื่นสมุดโน้ตให้ CEO นะคะ แล้วเมย์ก็บอก CEO ว่าเออคุณลองเซ็นให้หน่อยได้ไหม แล้วก็ CEO ก็งงนะคะ มองหน้างงนิดนึงแล้ว CEO ก็ว่าผมไม่มีปากกาจะเซ็นได้ไง แล้วทีเมย์ก็เลย เพราะอย่างนั้นไง คุณลูกค้าเลยต้องซื้อปากกาแท่งนี้นะคะ เพราะปากกามันมีความจำเป็นต่อลูกค้ามากๆ เมย์ก็เลยยื่นให้ CEO นะคะ แล้วก็เมย์ก็บอก CEO ว่าแท่งนี้ไม่แพงนะ คุณภาพดีด้วยแค่ 95 ดอลเองเมย์ก็แจ้งไปแล้วก็ CEO ก็ยิ้มนิดนึงแล้วก็โอเค cool ซึ่งเมย์ไม่รู้ว่าเมย์อะ present ตรงนี้ได้ดีหรือเปล่า แต่ว่าเมย์ก็รู้สึกว่าเมย์อาจจะทำได้ดีกว่านี้ แต่ว่าเท่านี้ก็โอเคแล้วสำหรับครั้งแรกที่เมย์เจอ CEO เนาะเพราะว่าตอนนั้นเมย์ก็ตื่นเต้นมากด้วยนะคะทุกคน แล้วก็คำถามต่อไปนะคะที่ CEO ถามอะทุกคน CEO ถามว่าตอนแรกนะคะเมย์จะบอกว่าเมย์ไปสมัครงานแอดมินเนาะเพราะว่าเมย์อยากเรียนรู้งานก่อนก่อนที่จะไปทำตำแหน่งอื่นเนาะแต่ว่าวันที่เมย์ไปสัมภาษณ์กับ CEO นะคะ CEO เขาบอกว่าอยากให้เมย์ทำตำแหน่ง residential sales เลยก็คือเป็นตำแหน่งเหมือนขายบ้านไปเลย แล้ว CEO ก็ถามคำถามเมย์อีกคำถามหนึ่งนะคะว่าถ้าเมย์ได้เข้ามาทำงานในบริษัทนี้แล้วอะเมย์จะมีวิธีการโปรโมทการหาลูกค้ายังไงนะคะ ซึ่งเมย์ก็ได้บอก CEO ว่าในความคิดของเมย์นะ ตอนนี้ทุกบริษัทแม้แต่บริษัทของ CEO อ่ะก็มีเว็บไซต์ มี Facebook มี Instragram นะคะ ก็มีแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนขาดไปก็คือ ก่อนที่เมย์จะมาเนี่ย เมย์ก็ไปทำ research มา เมย์ก็ไปศึกษาหาข้อมูลมานิดนึงเนาะ เมย์ก็รู้ว่าปกติอ่ะคนออสเตรเลียเวลาเขาขายบ้านนะคะ เขาจะไม่ทำเหมือนคนไทยอะทุกคนเวลาคนไทยขายบ้านเนาะเขาจะถ่ายวิดีโอ เวลาเอามาตัดต่อนะคะเขาก็จะอัดเสียงอธิบายว่าตรงนี้หน้าประตูเข้ามาในบ้านก็จะมีโซฟา มันดูเหมือนมันน่าดูมันน่าติดตามมากกว่าเนาะซึ่งที่ออสเตรเลียนะคะ ส่วนใหญ่เลยที่เมย์ไปดูมานะเกือบทุกบริษัทมั้งเขาจะถ่ายแต่วิดีโออ่ะซึ่งมันเงียบมากทุกคนบางครั้งอ่ะมันดูแล้วมันน่าเบื่อไม่มีอะไรอธิบายให้เรารู้ว่าตรงนี้ดีตรงนี้ดีเหมือนมันขาดเสน่ห์ตรงนี้ไป แต่เมย์ก็ไม่ได้อธิบายเปรียบเทียบกับการตลาดที่ไทยเนาะก็บอก CEO ว่าเมย์คิดว่าเราสามารถทำวิดีโอได้ดีกว่านี้ เมย์ก็ได้อธิบายตัวอย่างไปให้แล้วก็เมย์ก็บอกว่านี่นะตอนนี้อ่ะคนรุ่นใหม่คนรุ่นของเมย์เพราะว่า CEO อายุเยอะมากแล้วทุกคน CEO อายุประมาณ 73 ถึง 80 เนี่ยแหละคืออายุเยอะมากแล้วนะคะทุกคนเมย์ก็ได้บอก CEO ว่าในยุคของเมย์อะตอนนี้อะทุกแพลตฟอร์มอะก็ได้อธิบายไปว่า Reel มีผลมาก ซึ่งเมย์คิดว่าการที่จะทำการตลาดไม่พูดส่วนที่บริษัทมีแล้วเนาะเราพูดส่วนที่บริษัทยังไม่มีคือ Reel บริษัทไม่ได้ทำแล้วก็ TikTok บริษัทก็ควรจะทำนะคะ ควรจะทำวิดีโอให้ความรู้เรื่องบ้านหรือว่าความทำวิดีโอแนะนำบ้าน ซึ่งไม่ได้แบบเงียบๆถ่ายรอบบ้านอย่างเดียวต้องมีการอธิบายเพิ่มเติมแล้วก็ต้องมีการโพสต์อย่างสม่ำเสมอนะคะ เมย์เชื่อว่าคนรุ่นใหม่พวกโซเชียลมีเดียด้านนี้มากกว่า แล้วก็เขาชอบอะไรที่มันเป็นวิดีโออธิบายมากกว่า ไม่ใช่ว่าแค่ถ่ายบ้านถ่ายบ้านแล้วก็โพสต์อย่างนี้นะคะ เมย์ได้อธิบายอย่างนี้ไปแหละ เมย์คิดว่าด้านนี้มันเป็นด้านการตลาดที่ช่วยให้ลูกค้าเข้าถึงมากกว่า แล้วก็สนใจมากกว่านะคะ แล้วก็ CEO ก็ถามเมย์คำถามหนึ่งนะคะว่าถ้าเมย์ได้ไปทำงานด้าน residential sales วันวันหนึ่ง อะไรที่จะทำให้เมย์มีความสุขรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ เราอะได้ achieve goal เมย์ก็บอกไปว่า ก็อย่างแน่นอนก็คือเมย์ต้องทำงานให้เสร็จ อย่างที่สองก็คือเมย์ต้องไม่ใช้เวลาแบบไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ต้องหางานต้องศึกษาหาข้อมูล ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ แล้วอย่างที่3อย่างนี้นะคะสำคัญที่สุดก็คือเมย์ต้องปิดดีลกับลูกค้าได้ ขายบ้านได้ ลูกค้ามีความสุขเมย์มีความสุข บริษัทมีความสุข อันนี้สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่ทำให้เมย์รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ของเมย์อ่ะอุ้ยดีว่ะเมย์ทำได้ ปิดดีลได้แล้วดีมาก เมย์ก็ได้พูดประมาณนี้ให้ CEO เนาะ แล้ว CEO ก็ถามอีกเยอะนะคะ แต่ว่าเมย์จำไม่ค่อยได้ได้ประมาณนี้เนาะ มีบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะคะ อยู่ที่ Chatswood เนาะ เป็น real estate agent เหมือนกันนะคะ เขาก็ถามเมย์นะคะคำถามก็คล้ายๆกันเนาะ คล้ายๆแหละว่าเมย์มาที่ออสเตรเลียได้ไง ทำไมถึงอยากทำงานด้าน real estate ก็เหมือนทั่วไปไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นเนาะ ซึ่งเมย์ผ่านการสัมภาษณ์รอบแรกไปแล้วไง รอบที่ 2 เมย์ก็เลยรู้สึกเฮ้ยตัวเองทำได้ดีนะคะ แล้วก็บริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะคะ ที่เมย์ไปสัมภาษณ์คือบริษัท Ray White นะคะ เป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆที่ออสเตรเลียทุกคน แล้วเขาก็สัมภาษณ์เมย์ก็ประมาณทั่วไปแหละค่ะ แล้วก็หลังจากที่เมย์ให้สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมย์กลับมาบ้านเนาะ ก็วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ก็มี 2 บริษัทนะคะที่ offer ก็คือเขาส่งอีเมลมาให้เมย์นะคะว่าเขาอยากจะ offer งานให้เมย์เนาะ แล้วก็ให้เมย์เข้าไปคุยเรื่องรายละเอียดเรื่องเงินเรื่อง contract ไปเซ็นเอกสารทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเมย์ก็ต้องเลือกไงว่าเมย์จะเอาบริษัทไหนเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีบริษัทอีกบริษัทหนึ่งค่ะ ทั้ง 3 บริษัทอะคือติดต่อกลับมาหาเมย์หมดเลยทุกคน เขาก็ส่งอีเมลมา offer งานให้เมย์เข้าไปคุยเรื่องรายละเอียดเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเมย์ไม่ได้เลือก Ray White นะคะ เพราะว่าทั้ง 3 บริษัทนะคะ เมย์ไปสมัครงานในตำแหน่งแอดมินเนาะ ที่ Ray White ก็คือเมย์ก็ได้ตำแหน่งแอดมินนั่นแหละ แต่ว่าบริษัทแรกที่เมย์ไปอะที่เมย์เจอ CEO อะเขาอะ offer งานก็คือเป็น residential sales ไงคือเมย์ไม่ต้องไปทำงานด้านแอดมินแล้วไงเมย์ไปทำงานด้านแบบเหมือนขายบ้านได้เลย เขาแบบมี ทีมงาน train ให้เนี่ยเมย์รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเมย์ชอบอันที่ 2 มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเรไวท์เมย์ตัดออกเลยเมย์ไม่ไป เพราะว่าเมย์อยากทำงานด้านเซลล์เนาะถ้ามีโอกาสเมย์ก็อยากไปทำงานด้านที่แบบว่าเมย์อยากทำเลยเนาะ เรไวท์ก็ตัดออกนะคะ แล้วบริษัทที่แชสฟูดนะคะเขาก็ offer เมย์มาเหมือนกันนะคะ ซึ่งเมย์ก็ตื่นเต้นมากเลยนะสองบริษัทเนี่ยทุกคนเมย์ต้องเลือกบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เมย์เลือกได้แล้วนะว่าเมย์จะทำบริษัทไหนเนาะสองบริษัทเนี้ย offer เมย์มาดีมาก แล้วก็เงินก็โอเคดีมากเลยแหละ แต่ว่าเมย์ต้องเลือกไงว่าเมย์จะทำบริษัทไหนเนาะ เมย์ก็เลยศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ ซึ่งเมย์ไปดูรีวิวใน Google นะคะว่าบริษัทไหนอะ ได้รีวิวสูงกว่า เพราะว่าเวลาเมย์ไปทำงานที่บริษัทนั้นๆเนาะ ถ้ามีโอกาสเนาะเมย์ก็อยากได้ไปทำงานในบริษัทที่แบบเหมือนเขามีภาพลักษณ์ที่ดีมากๆอยู่แล้วเนาะ เมย์ก็เลยเลือก ตอนนี้เมย์เลือกได้บริษัทนะคะ ที่แบบรีวิวสูงๆแล้วนะคะ เมย์ก็เลือกได้แล้ว ซึ่งเป็นบริษัทที่ CEO ค่ะ เขาให้เมย์เข้าไปสัมภาษณ์กับเขานี่เองเมย์รู้สึกได้เลยว่า CEO อ่ะเขาเป็นคนใส่ใจทุกรายละเอียดบริษัทของเขามากทุกคน แล้วเมย์ก็รู้สึกประทับใจนะคะ เออเขาบอกว่าเขามีทีมงานที่จะ train งานให้เมย์ด้านนี้อย่างดีเลยอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ offer ด้วยนะคะว่าเขาอ่ะจะจ่ายค่าคอร์สที่เมย์ต้องไป train เพิ่มเติม เหมือนเมย์เพิ่งจะได้เกียรติบัตรระดับหนึ่งเนาะ แต่ว่าเขาอ่ะ offer ว่าเขาจะจ่ายให้เมย์ไป train ระดับ 2 ระดับ 3 แล้วก็ระดับ 4 นะคะ ก็เขา offer มาดีเมย์ก็เลยโอ้ยบริษัทนี้แหละค่ะ ซึ่งเมย์ก็จะมาแชร์อย่างนี้ให้ทุกคนนะคะว่า เฮ้ยจริงๆอ่ะเราก็ไม่คิดเนาะว่าเด็กเหมือนเราอ่ะที่แบบมาออสเตรเลียตอนแรกลำบากมากมายทำงานร้านอาหารไทยทำงานแบบหนักมากๆ แล้วเมย์ก็ผ่านจุดๆนั้นมาได้อ่ะแล้วก็เหมือนที่เขาบอกแหละว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอเนาะ ตอนนั้นลำบากมาก แต่ตอนนี้เมย์รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตทุกอย่างกำลังจะลงตัวนะคะ ชีวิตเมย์อาจจะแบบดีกว่านี้ไปเรื่อยๆเนาะ ยังไงเมย์ก็ฝากให้เพื่อนๆนะคะ ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากซื้อบ้าน อยากเช่าบ้าน หรือว่าอยากดูเกี่ยวกับบ้านสอบถามเกี่ยวกับบ้านเนี่ย ต่อไปนี้นะคะ สามารถสอบถามเมย์ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเมย์จะแบบบริการอย่างเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็บริการให้อย่างดีเลย แล้วก็จะหาดีลที่แบบว่า the best อะ ให้เพื่อนๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ